นิดหน่อยครับ เริ่มแต้มแรก ผักโทนั่น เอาแต้มแรกพี่น้องมันมัน จะลงไปปลดตื่นนะ เขียนบก สำบายดีพี่น้องสบายดีตอนบ่าย พอกันมื้อนี้เป็นตอนบ่ายเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮาเข้ามาทั้งพี่เด้อพี่น้อง เฮามาอยู่ฝั่งนี่ แต่เทื่อเฮาอยู่พู้นบนตึกสีฟ้า มื้อนี้ลองมาแจ้งนี่ลองเบิ่ง ได้ยิงปลานิลน้อยไปบาทหนึ่งอยู่นี่ได้มาแต้มหนึ่งละ อ๋อบ่ว่าจะเป็นแนวใดแนวใดพี่น้องสำหรับตอนแลงมื้อนี้ จะมีผลงานหลายบ่ เดี๋ยวมาตามลุ้นนำกันจักวางพี่น้อง เห็นบ่ ดำๆ เอ๊ะลูกดอกฟาดจังนั่นน่ะ ลูกปลาซั่นติ นี่บ่ถือแท้ เอ๊ะลูกดอกฟาดน้ำ ปลาแม่นหยัง ลอง แม่นปลาติ พี่น้องเดี๋ยวเรา ข้ามไปเบิ่งฟ้าพุ่นจักวัน บนเหงาใหม่ ฟากนี้บ่ค่อยเห็นปลา เดี๋ยวไปเบิ่งฟากนั้นเผื่อมีปลา ลอยไปเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่พุ่นเอ้ยมีคนใส่หมอง มีคนใส่หมองอยู่นี่ ปลามันก็บ่ลอยแล้ว เนาะ เฮ้ย เนาะ นี่ นิดหน่อย โดนโดนโดน เฮ้ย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  ถือจังได๋ ลูกปักขี้ดิน สร้างเอากัน เดี๋ยวข้ามไปเอาฟางนะพี่น้อง ปักขี้ดิน โอ้ นี่สวยงามอยู่เด้อพี่น้อง นี่ มีตัวงาม ไปเดี๋ยวขี่รถเลาะตามห้องนี่ เห็นบ่อนใดคือเราก็จอดเฝ้า เน้นเน้น โดนโดนไป เหมือนที่โดนนี่นะ มิดแท้ โอ้บ่ถือกูนะ จุ หินน้อยยังรักกูพี่น้องเลย อืม โดนไป โดนไปโดนไป เอาโดนอยู่พี่น้อง โดนอยู่โดนอยู่ โดนอยู่โดนอยู่ ปักขี้ตุ่ม โอเคดูแล้ว โดนอยู่โดนอยู่ ใส่กระเมาทอด อืม โอ้สวยงามพี่น้องนี่ ขอหน่อยพี่น้อง อืม อืม ถือไป เห็นดำดำ นึกว่าตัวใหญ่ครับพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ นี่พี่น้อง โดนไป มิดแอมแซม โอ้บ่ถืก โดน ขอหน่อย เอาลูกได้บ่ประเด็น ลูกปักขี้ดิน ดูดิ อื้อหือคือมันเข่าดีแท้ รุด รุด โอ้รุดรุดทั้งปลาพร้อมพี่น้อง ปลารุดไปพร้อมเลย โดนไป บ่โดนนี่เป็นน้ำลูกดอกไปแท้เลยพี่น้อง ไหนบ่โดนแท้ ตัวถือว่าบ่โดน บ่โดนแท้ติดซั่นเดี๋ยวนี้ โอ้ลูกดอกนี่บ่ดีพี่น้อง ยิงปลาบ่ถืก โอเคพี่น้องสำหรับ อี พี นี้คือจะเอาซ้ำนี่แล้วล่ะพี่น้อง พอแล้วแรงอยู่ มานี่ก็ได้ปลาสองตัว ได้อยู่พูนตัวนึงเป็นสามแต้ม ก็สำหรับ อี พี เอาซ้ำนี่แล้วพี่น้องเด้อ เอาไว้มื้อใด โอกาสดีๆเฮาค่อยไปเลาะไม้พี่น้องไปเลาะเบิ่งไม้ที่ว่ามีปลาเอาหลายนึงแล้วเฮา ค่อยเอาปืนไปไล่